กะท้อห้างสานด้วยใบตาลไว้ใส่ส้มใส่หวานของบูดของเน่าไพ่ขึ้นแล้วมาเฮาเป็นเส้นเป็นสายจากว่าดำหรือลายพองสิวพองแหลกับทั้งเสียไหลแห้งไหลกายามมันบินลงมาเล่นทงเล่นยามบังประเดียงหัวงามกวางได้ว่าไป ใส่ปลาแดกบ่หลายเบิดสามสี่หาบกับทั้งผ้าอีหยาผืนเก่าจิกโป ไว้ถ้าห่มกันตู้กันฝนกันแดดกับไฟพกไฟแผดก็สำหรับสูบยาต่อยบัดหนึ่งก็บ่ออกพอแสงต่อยมือแรงก็ไปได้มือเศร้าหมากเข้าเมานะแม่นหมากหอยสังไว้ถ้าเก่าขี้ดังขี้เห็ดขี้กากยามเมื่อฝนสิตกมันก็เกิดประหลาดคันเนื้อคันกายให้เจ้าพายเอาทอนพามเอ้ยสาอยู่ ไปฮอดโคกกวงกวงให้ตายทิมบักหาเอ้ยอีนางปอย